วันนี้เป็นยังไงบ้างได้มา
ดีครับผมก็ ไม่ค่อยได้บวงสรวงมานานมากๆเลยอ่ะก็เหมือนวันนี้เรามาแบบเป็นวันมงคลอะไรเงี้ยครับก็รับสิริมงคลเข้ามาในชีวิตอะไรเงี้ยครับแล้วก็เป็นเหมือนการมาฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับว่าเรามาที่ ละครเวทีครั้งแรกอะไรเงี้ยครับก็ฝากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ทุกๆท่านอะไรเงี้ยครับฝากน้อมรับเราด้วยอะไรเงี้ยครับผมใช่ครับเรามาด้วยแบบความเคารพเลยอะไรเงี้ยครับก็อยากให้ออกมาดีทุกๆอย่างไม่อยากให้มีข้อผิดพลาดใดๆอะไรเงี้ยครับ
ย้ำกันอีกครั้งว่าเรื่องนี้รับบทเป็น
เรื่องนี้รับบทเป็นองค์ชายเล็กครับผมก็มีองค์ชายอยู่ทั้งหมด3องค์ชายฮะมีองค์ชายรัชทายาทองค์ชาย4แล้วก็องค์ชายเล็กใช่ครับผมพี่หนึ่งกับพี่กันใช่ครับแล้วก็มีแพรวาครับผมเป็นนางเอกใช่ครับผมชื่อออนก็คือออนเนี่ยจะเป็นตัวดำเนินเรื่องทั้งหมดในเรื่องเลยที่ทำให้ได้มาเจอกับพวกเราย้อนยุคเซตย้อนยุคอะไรเงี้ยครับก็สนุกแน่ๆครับเป็น comedy โรแมนติกดราม่าโอ้โหมันมากอ่ะแล้วก็เพลงทุกเพลงที่อยู่ในละครเวทีเรื่องนี้นะครับเป็นเพลงที่ทุกๆคนจะต้องคิดถึงและร้องได้อย่างแน่นอนใช่ครับแล้วที่ผ่านมาเราฟังเพลงกันด้วยอารมณ์แบบไหนเนี่ยถ้าได้มาดูละครเวทีนี้นะครับผมก็จะ เห็นอีกหลายๆมุมของเพลงที่เราเคยฟังมันถูกเอามาเล่าใหม่อะไรแบบนี้ครับ
แล้ววันนี้เนี่ยละครเวทีครั้งแรกนี่กดดันไหม
แรกๆก็กดดันนะครับเพราะว่าเราทำงานติดๆกันแล้วเหมือนกับว่าเราซ้อมน้อย ใช่ครับเหมือนเราจัดสรรเวลาได้ไม่ดีเท่าไหร่ในช่วงที่ผ่านมาเพราะว่าคอนเสิร์ตมันถูกเลื่อนหรืออะไรแบบนี้ครับก็เลยซ้อมน้อยและเครียดมากเพราะว่ากลัวตกหลุมอากาศที่เราคือสนุกหมดแล้วมาแผ่วที่เราอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าถ้าเกิดเรามัวแต่กังวลตรงนั้นน่ะมันก็จะทำออกมาได้ไม่ดีใช่ครับก็พยายามปรับโฟกัสใหม่แล้วก็วันนี้มันเดินทางมาจนถึงวันใกล้เล่นแล้วเราได้พี่ๆที่ดีมากๆเราได้ทีมงานคุณภาพมากๆแล้วเรามีพี่บอยถกลเกียรติคอยช่วยควบคุมเป็นหัวเรืออยู่ทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นผมว่าผมมั่นใจในทีมงานและผมเชื่อใจทีมงานทุกอย่างจะต้องออกมาดีอย่างแน่นอนครับ
แล้วแบบนี้เนี่ยคือเราได้ทำงานกับรุ่นพี่ที่เป็นแบบละครเวทีตัวเก่งๆเลย
โชคดีมากเลย
เขาได้แนะนำอะไรเราบ้างไหม
ทุกอย่าง
ทุกอย่างเลย
ที่ไม่ได้เกี่ยวกับการทำงานอ๋อไม่ใช่ทุกอย่างที่เกี่ยวกับการทำงานและไม่เกี่ยวกับการทำงานครับผมการใช้ชีวิตการซื้อของการแนวคิดต่างๆหรือว่า การมีระเบียบในการทำงานวิธีการแสดงวิธีการร้องอะไรเงี้ยผมถูกปูพื้นฐานใหม่หมด คือเราเอาอย่างพวกเขาด้วยไงเรา respect พวกเขามากอะไรเงี้ยครับคือบอกกับพี่กันนภัทรไปแล้วว่าแบบคุณเป็นไอดอลด้านละครเวทีผมไปแล้วอะคือเล่นแล้วว้าวทุกครั้งอะเราก็แบบดูเขาตลอดอะไรเงี้ยครับ
เราก็เลยแบบ ค่อนข้างเต็มที่อะเนาะ
สนุกครับผมว่าคือ casting เนี้ยน่ารักทุกคนด้วยอ่ะแม่นุ้ยอย่างเงี้ยแบบคือแม่นุ้ยน่ารักมากจนผมไม่รู้ผมจะพูดยังไงดีนะแบบ คือ สมแล้วที่ทุกคนเรียกว่าเด็ดแม่
ก็คือเป็นมีความเป็นแม่จริงๆดูแลทุกอย่าง
ใช่ แม่แบบดูแลทุกอย่างเลยฮะ แบบ cast นี้แบบน่ารักทุกคนเลยอ่ะครับ
ทุกคนทุกคนบอก
พี่หนึ่งด้วยเอาพี่หนึ่ง ETC อีกอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือเราเห็นเขาเป็นศิลปินในดวงใจมาตั้งแต่เด็กเพราะว่าเขาเป็นนักร้องที่ตีกลองได้แล้วเราเองก็เป็นโมเดลนั้นอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเราจะชื่นชอบพี่หนึ่งมากตอนเด็กๆแล้วตอนเราเจอเขาเนี่ย ด้วยความที่เขาเป็นศิลปินที่เราชอบเนี่ยเราจะไม่กล้าไปอะไรมากเลยเหมือนเวลาเจอพี่ปั๊บไปยืนสั่นเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นแบบพอเราเริ่มสนิทกันมากขึ้นอะไรเงี้ยแบบเราก็ยิ่งพี่หนึ่งก็เป็นอีกคนนึงที่เป็นศิลปินที่พอรู้จักจริงๆแล้วชื่นชอบมากขึ้น ไม่ได้ชอบน้อยลงหรือว่าเฉยๆอะไรเงี้ยครับ
แล้วเนี่ยวันเนี้ยเนี่ยเรารู้สึกว่าเราเป็นศิลปินบ้างไหม เราเนี่ย
ผมไม่รู้ว่าการเป็นศิลปินของแต่ละคนน่ะความหมายมันคืออะไรนะ บางครั้งมันอาจจะต้องมีผลงาน ที่ออกมาบ่งบอกถึงความเป็นศิลปินของเขาด้วยอะไรเงี้ยครับซึ่งเราอะยัง แต่ว่าเรามีความชอบมีความรัก ในผลงานที่ศิลปินต้องทำแล้วกันใช้เป็นอย่างนี้ดีกว่าเราก็ยังไม่กล้าบอกว่าวันนี้ฉันเป็นศิลปินแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าก็เป็นโกหนึ่งของผมแล้วกันครับที่ผมจะพยายามทำให้ได้ครับ
แต่แฟนๆมองว่าศิลปินแบบตอนนี้ทุกวันนี้เป็นศิลปินคนหนึ่งแล้วนะ
ด้วยความที่แฟนๆเขารู้จักเราจริงไงเขาก็รู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเราอะไรเงี้ยครับแต่ว่าคนนอกคนทั่วไปคนที่เดินอยู่แถวๆนี้อะไรเงี้ยครับบางครั้งเขาไม่รู้จักไม่พอนะก็อาจจะยังไม่รู้ว่าเราแบบเป็นศิลปินหรออะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นผมว่าบางทีมันอาจจะ ไม่ได้วัดกันแค่เราทำอะไรได้หรอกบางครั้งผลงานก็เป็นสิ่งที่จะบอกว่าเราเป็นอะไรในสายตาคนด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
เราก็ต้องรอใช้เวลา
ใช่ครับต้องใช้เวลาผลิตผลงานไปเรื่อยๆครับสร้างความเชื่อจากผลงานก็เป็นส่วนหนึ่งครับ
โอเคแล้วช่วงนี้เนี่ยแบบเริ่มมีงาน festival เข้ามามีคอนเสิร์ตมีอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อ่ะเรา มีเวลาได้ซ้อมหรือเตรียมบ้างหรือยังไหมหรือว่าตอนนี้ทุ่มให้กับละคร
คือถ้าเป็นคอนเสิร์ตเนี่ย มันผมชอบทำอยู่แล้วแล้วก็ผมรู้สึกเป็นตัวเองทุกครั้งที่ผมได้มีโอกาสอยู่บนคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นบางทีเวลาน้อยเนี่ย ผมก็จะทำให้เวลามันเพียงพออยู่ดีเพราะเราก็จะอดหลับอดนอนหรือว่าแบบเราต้องหาเวลาให้มันเพราะเรารักมันมากไงใช่ครับผมแต่ว่าถ้าเกิดบางครั้งมันติดกันหลายๆงานเกินไปอย่าง2คอนเสิร์ตต่อละครเวทีต่อคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตต่ออะไรเงี้ยครับคือบางทีตรงเนี้ย เสียงคอมันจะมีอาการจริงๆครับแล้วมันอาจจะแบบส่งผลต่องานอะไรเงี้ยครับก็ต้องดูเรื่องการพักผ่อนด้วยครับ
แล้วอันนี้เราได้ไปหาหมอหรือยังเพราะแฟนๆเขาก็เป็นห่วง
หามา2รอบฉีดสเตียรอยด์ไปแล้วอีกผมรู้สึกว่ามันหนักมากป้ากับแม่เริ่มเป็นห่วงแล้วครับใช่เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เขาไม่เข้าใจไงการฉีดสเตียรอยด์คืออะไรแล้วพอฟังปุ๊บเขาจะแบบเฮ้ยฉีดสเตียรอยด์เลยเหรอบ้าขนาดนั้นแล้วเหรอลูกอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะเป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องพยายามดูแลตัวเองไว้อะไรอย่างเงี้ยครับครับผม
พักผ่อน
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคแล้วก็เนี่ยล่าสุดที่แบบไปงานไปแฟนมีตที่ญี่ปุ่นมาใช่ไหมได้พักผ่อนได้อะไรบ้างไหมหรือว่าได้ไปเที่ยวเห็นมีลงรูปได้ไปเที่ยว
ครับ ครับ เป็นทริปที่นอนน้อยมากฮะแทบไม่ได้พักผ่อนเลยครับ
อ้าวทำไมเกิดอะไรขึ้น
คือไอการพักผ่อนเนี่ยเป็นเหมือนการเติมไฟดีกว่าคือเราได้เจอแฟนคลับเราได้เห็นภาพสวยๆเรามีพลังกลับไปทำงานอะไรเงี้ยครับแต่ต้องยอมรับว่าแบบนานๆได้ไปอ่ะเราได้ไปญี่ปุ่น5วันอะไรเงี้ยครับบางครั้งเราก็อยากเที่ยวอยากเดินเล่นดูเมืองบ้างอะไรเงี้ยครับแล้วเลิกก็ดึกแล้วอะไรเงี้ยครับบางทีก็จะนอนน้อยหน่อยแต่ก็เต็มที่กับมันเลยอะครับ
แล้วอาการคิดถึงลูกๆยังไงสิ
แมวเหรอครับ
ใช่
มันไม่ใช่แค่ผมคิดถึงลูกหรอก
อาการมันเป็นยังไง
ลูกก็คิดถึงผมผมรู้เลยอะไรเงี้ยพลูโตไม่ค่อยกินข้าว
ลูกก็คิดถึง
พลูโตจะร้องแบบไม่มีเหตุผลอะไรเงี้ยครับแบบร้องเลยเรียกร้องความสนใจในช่วงที่กลับไปแรกๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็ปกติพลูโตจะไม่นอนหน้าบ้านพลูโตจะนอนที่นุ่มๆเขาจะมีที่ของเขาด้วยความที่เขาไม่มีขนน่ะเขาจะเรื่องมากในการที่เขาจะเอาตัวไปแช่เยอะๆนิดนึงกลายเป็นว่าเราไม่อยู่ไปนอนหน้าบ้านตากแดดเลยอะไรเงี้ยครับรอเมื่อไหร่พ่อจะกลับใช่ครับ
อาการก็คือไม่ต่างกันเลยเนาะทั้งพ่อทั้งลูกเนาะ
โอ้โหผมอยู่ที่ญี่ปุ่นผมก็ต้องเปิดกล้องวงจรปิดดูตลอดอะไรเงี้ยครับว่าแบบลูกกูเป็นไงบ้างวะ ครับ
โอเคแล้วก็อันนี้เดี๋ยวฝากข้าวมันร้านข้าวมันไก่หน่อยได้อ่ะ
ได้ครับ
ยังไง
ครับผมยังไงก็ผมขอฝากร้านข้าวมันไก่สามพี่น้องไว้ด้วยนะครับผมก็ มันดีขึ้นมากแล้วล่ะใช่ครับตอนนี้ก็มีเมนูใหม่มาเรื่อยๆเลยครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมรับรองว่าดีอย่างแน่นอนอร่อยอย่างแน่นอนนะครับเดอะสตรีทรัชดาชั้นล่างสุดเลยครับฝากด้วยครับผมฝากลิตเติ้ลฮ่องกงด้วยนะครับของพี่เวฟเป็นร้านอาหารจีนอร่อยมากๆด้วยนะครับผมคือเมนูแบบดีทุกอันเลยนะครับยังไงฝากด้วยครับ2ร้านนี้ที่เดอะสตรีทรัชดาชั้นล่างสุดครับ
ก็เดี๋ยวจบท้ายด้วยฝากละครเวทีเลย
ครับผมลิขิตรักชิงบัลลังก์นะครับผมละครเวทีเรื่องแรกของคริสกับแพรวาเลยนะครับตั้งใจกันมากๆทีมงานทุกภาคส่วนเลยแล้วก็รุ่นพี่ทุกๆคนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นสนุกอย่างแน่นอนนะครับฝากนิดเดียวจับตาดูแม่นุ้ยของผมให้ดีอย่างพีคเลยผมบอกให้ <laughs> ครับผม
โอเคขอบคุณครับ